ช่องห้าของเรายังคงเป็นสื่อกลางในการรับบริจาคสิ่งของจากทุกภาคส่วน ส่งมอบน้ำใจไปให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆต่อเนื่องนะคะ โดยวันนี้ค่ะเราได้รับมอบสิ่งของบริจาคตามโครงการช่องห้ารวมใจช่วยภัยพิบัติ วันนี้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกสนามเป้าพลโทสิริพงษ์พชรกนกกุลรองผู้อำนวยการใหญ่สายงานบริหารเป็นตัวแทนในการรับมอบอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานจำนวน หกสิบ ลังจากคุณวราณีเวชสุนทรเทพรองอธิการบดีฝ่ายวิทยาเขตสุพรรณบุรีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตพร้อมด้วยคุณกนกการวีรกุลผู้ช่วยอธิการบดีและผู้จัดการโครงการปฏิบัติการอาหารแปรรูปมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเพื่อนำไปส่งมอบต่อให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆให้ได้รับสิ่งของเหล่านี้โดยมีสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเป็นสื่อกลางในการส่งต่อความช่วยเหลือให้ไปถึงมือของพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยภายใต้โครงการกองทัพบกโดยช่องห้ารวมใจช่วยภัยพิบัติค่ะ
ก็พวกเรานะคะทางทางผู้บริหารด้วยนะคะคณาจารย์ นักศึกษานะคะแล้วก็นักศึกษาจีนของเราที่อยู่ต่างประเทศที่ประเทศจีนก็ยังร่วมกันบริจาคแล้วก็เป็นอาหารที่พร้อมรับทานนะคะพวกเราก็มีความยินดีเป็นห่วงเป็นใยพวกประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนนะคะพวกเราก็รวบรวมกันแล้วก็อยากจะบริจาคโดยที่อาจารย์วราณีเองนะคะแล้วก็มีผู้ช่วยอธิการบดีซึ่งเป็นผู้ผลิตเรื่องของอาหารเนี่ยมีความปลอดภัยได้มาตรฐานต่างๆเพื่อเพื่อจะส่งต่อไปยังผู้ประชาชนทั้งทั้งหลายค่ะ
ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกของเรานะคะเป็นสื่อกลางในการรับสิ่งของบริจาคจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนในการส่งต่อมอบความช่วยเหลือไปให้ถึงมือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยตามพื้นที่ต่างๆในฐานะที่เราเป็นสื่อสาธารณะเพื่อความมั่นคงที่พร้อมช่วยเหลืออยู่เคียงข้างประชาชนบรรเทาทุกข์รวมถึงให้กำลังใจประชาชนในทุกๆสถานการณ์ค่ะ และคุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับททบห้าของเราได้นะคะส่งความช่วยเหลือให้ไปถึงมือผู้ประสบอุทกภัยทั่วประเทศ คุณผู้ชมสามารถที่จะบริจาคเป็นสิ่งของก็ได้ค่ะข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มสิ่งที่คิดว่าผู้ประสบภัยจำเป็นต้องใช้ในขณะนี้นะคะ มาบริจาคได้ที่ช่องห้าของเราททบห้าถนนพหลโยธินสนามเป้าทุกวันในวันและวันและเวลาราชการหรือร่วมบริจาคเป็นเงินก็ได้ค่ะ โอนเข้ามาที่ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนชื่อบัญชีททบร่วมใจช่วยเหลือภัยพิบัติเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า แปด สอง สามารถร่วมบริจาคได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป